นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลก เสมือนกรรมไม่มีครับผม สวัสดีครับ สุริยาสวิตหรือช่างโต้งหนุ่มบ้านนอกที่หลอกใครไม่เป็นนะครับ ก่อนกลับจากตจวนะครับ วันนี้นะครับพรุ่งนี้กลับแล้วก็ทำการตรวจเช็คให้กับตู้แช่เนาะหรือโรงเย็นที่ใช้ในประจำวัดนะครับ ตู้นี้พระอาจารย์บอกว่าใช้งานมานานค่อนข้างยาวนานพอสมควรนะครับ เรามาดูว่านานแค่ไหนนะครับ ก็พุทธศักราชสองห้าสี่แปดนะโอ้นานพอสมควรนะครับ จากดูจากสภาพแล้วก็ผ่านการใช้งานมาอย่างสมบุกสมบัน พระอาจารย์แจ้งว่าเย็นเย็นแต่เย็นไม่ฉ่ำเท่าไหร่นะครับ ถ้าทำการตรวจซ่อมได้เนี่ย ก็จะเป็นการดีมาก เพราะว่ามันจะได้สำรองไว้อีกอีกตู้หนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็พอดีช่างโต้งก็ติดอุปกรณ์มาเท่าที่มีเนาะก็จะลองแก้ไขดูให้ครับ แต่เท่าที่ดูเอ่อก็เสียดายเพราะว่ามันค่อนข้างสมบูรณ์อยู่เหมือนกัน ระหว่างรอตู้ใหม่ที่มาประจำการนะครับ น่าจะเป็นหลังปีใหม่นะ เห็นพระครูเขาแจ้งไว้ ก็จากการตรวจเช็คก็คอมเพรสเซอร์ก็เดินปกตินะครับ ท่อน้ำยาฝั่ง low ฝั่ง high เย็นปกตินะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการตันของระบบน้ำยานะครับ ก็คือตันระบบนั่นเอง แล้วก็ หรือแรงดันของคอมเพรสเซอร์อาจจะไม่ดีนะครับ ก็ลองแต่น้ำยาก็ขาดเล็กน้อยนะฮะช่างก็ทำการแก้ไขให้นะครับ ตรวจเช็คเติมเข้าไปในระบบนะครับ ระหว่างรอตู้ใหม่ที่มาประจำการในที่นี่นะครับ ก็ลองดูครับ เราตรวจเช็คให้เผื่อมีประโยชน์บ้างไม่ไม่มากก็น้อยนะฮะผม ขอบคุณมากครับ สุริยาเซอร์วิสช่างโต้งคนไม่กลัวผี ขอบคุณมากครับ